กาตาไทยตกรถเนาะคือคักเนาะ เอ้ย แล้วเบิ่งในพี่น้องกว้างไปเอ้ยเบิ่งพวกยายบนมา เบิ่งพวกยายบนพากันมามาดงบาดนี่มาดงมาเกี่ยวหญ้าแล้วเบิ่งมาเกี่ยวหญ้าบาดนี่ มาเกี่ยวหญ้าบาดนี้ฝนตกห้ามแล้วเบิ่งน้ำป่าไหลหลากบาดนี้พี่น้องแล้วเบิ่งแล้วเบิ่ง ดูน้ำป่าไหลหลาก น้ำป่าไหลหลากน้ำป่าไหลหลากพี่น้องเอ้ยผู้ใดป่าอยู่ข้าก็ได้ ป่าอยู่ข้าป่ามัน โอ้ยไปดีๆเด้อจานเอ้ยจังไหนเนาะบ้านนี่จังไหนเนาะบ้านนี่ จังไหนล่ะ ไปจังไหนน่ะ
โอ้ยจอดแน่นน่ะ
ฮะ
อิหยัง
เอาต้มงัวก็ที่รถแล้วพอนะ
นี่น้ำไหลไหล
ต้มงัวอยู่ในรถแล้วพอนะ
น้ำตกน้ำตก
น้ำตกน้ำตก น้ำตกน้ำตกน้ำป่าไหลหลากทุกคนระเบิงระเบิง บอกจะบอกกันอยู่เทิงรถ โอ้ยหน้าจอโทรศัพท์เดี๋ยวเบิ่งก็บ่ได้ดอกพี่น้องต้องไปเอ้ยล่ะ มวนปันยัง <laughs> ป่ามันเขาเจ้าระเบิง ถ่ายโทรศัพท์แข้งฝนบ่าเนี่ย ยังคักบ่ นี่รถอีตุกเด้พี่น้อง รถอีตุกเด้พุ่นน่ะ อีตุก อุ้ยอีตุกเกี่ยวหญ้าวะเนี่ย โอ้ยสู้ตายสู้ตาย ไปละจานขับเองเลย จานขับเองเลยบ่บาดเนี่ย ไปไว้ไหลเด้อทางมันยังอันนั้นมาลืดตื้อเต้า เออ มื่นตะลืดตื้อตาด โอ้ยตายแล้ว แต่เงี้ยมาเราคุยเมียว่าอย่าไปไว้ไหนว่าซั่นโอ้ย ลุยลุยลุยจะมันสายลุยครับ สายลุยบักยางครับพี่น้องเอ้ยระเบิงใบมันใบระเบิงใบมันปิ่นท้องอยู่ระเบิง
บ่เบิ่งทางดอกเด้
เออ บ่เบิ่งหนทางสำเดว่าโอ้ย
โลเลโลเลเด้
รถมันสายอย่าไปไว้หลาย
ได้ยินว่ารถมันสายนะ
จากมันเพิ่นขันดีบ่หลอกก็ได้ โอ้ยกะลุงกะลวดเฝ้าว่าหันฟัดเฝ้าเฝ้า
มัน
โอ้ยตายแล้วหัวกูสัก หัวสักหัวขวบ มื่นได้บ่เนี่ยมื่นได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมืนมันมืน
มันเมินมันเมินมันเมินดับแล้วบาดนี้ บ่ต้องไปใส่มันดอก บ่ต้องใส่มันดอก
ไปนี่ก็ได้ไปนี่ก็ได้
บ่ติดบ่ติด ออกไปทางพี่อะเต้เอา
ยุ่งไว้ยุ่งไว้ยุ่งไว้
เอาเอิด เอาโยกโยกโยก เออโอแก้ว ใส่แก้ว เบิ่งน้ำพี่น้องน้ำปลาไหลหลากไปเลย ไปออกจากคนทั้ง
ไปมาพานั่นน่ะ หัวไปหนีไงมันหนีมันจะไปไหนหรือ
โอ้ยไปบ่ได้แล้วหลายทางปานนั้น
ตีนซื้อแล้ว
ทางนั้นเป็นยังไงบ่นี่
ก็เป็นยังเหรอมันก็ดีอยู่เด่น
มันเป็นหินแห่ทางเก่าแม่นบ่
เฮ้ยบ่นี่
ฮะ วันนั้นเป็นหินแห่ทางเก่าแม่นติ พี่น้องเอ้ยลุยบ่พอข่อยลุยคักบ่ พุ่นน่ะฝนตกห้ามเราออกบ่ได้ปะนี่ เขาเรียกว่าทำเลนะคะทุกคน เนี่ยคือว่าทำเล มันเป็นดินแดงมันเป็นดินเหนียว แล้วพอเวลาโดนฝนนะมันก็จะลื่นฮะ
มันเอา
บัดนี้ยางรถมันก็
เสียป่าเนาะ
ดอกยางมันก็บ่จับไป
มันต้องเอาอันดินไส้มันนี่ใส่น้ำแม่นบ่ล่ะดินเหนียวมาใส่แล้วเอาดินไส้มันนี่ใส่น้ำ
โอ้ยใส่มันสิไหลหนีบ่ตัวมันเป็นโนนๆจังซั่นแหม เอาไปใส่บ่นี่เกิบนี่มันบ่ต้องใส่มันดอก
บ่
โยนขึ้นรถซั่นเอาหน่อยขึ้นไปเอา
ขึ้นใส่รถ
นี่ขึ้นยากเลยป่ะนี่
ฮะ มือนี่คนอยู่ดังโอ้
โอ้ย
ดักเนี่ย
อยู่ดากกัน
ทอบุมนี่โอ้ยโอ้ย
ดากตัวบุญมาไม่ซาน
โอ้ยเจ็บนมเลยวะ
สายลุยคักบ่สายลุยคักบ่บ้านนี้ แล้วเบิ่งอันบ้านยุค่านี่ป้าไม้ได้น่าหน่อยเนาะโอ้ยตายหีกูล่วง ป้าไม้ได้นี่
มาไม่หั่นล่ะตอนแรก
ป้าไม้ยังมาได้จักต่ออยู่
ใหญ่ไว้แล้วล่ะป่า
ฮะ
ปลูกปีกายนี่
นี่ล่ะ
เออ
บอกก็ปีสองนี่มันบ่ ปลายุค่าปีสองโคตรงามเลยพี่น้องเลย โอ้ยงาม
ว่าละจอย เอาพักมาถือลง
มันก็คือจังมันคือหมื่นดอกเหรอ ไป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 หอดบ้านหอดซองเด้อ